สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทย วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งประโยค นักเรียนเคยแต่งประโยคไหมคะ ตอนเรียนอยู่ชั้นป .1 การแต่งประโยคก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเขียนใช่ไหมคะ การเขียนเป็นการสื่อสารกับผู้อื่นอีกทางหนึ่งแทนการพูด เพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านและเข้าใจตรงตามที่เราต้องการสื่อสาร ให้นักเรียนนะคะลองสังเกตภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพแรก ต้นไม้หลายต้น ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ คุณย่าของฉัน ภาพสุดท้าย พ่อปลูกต้นไม้ นักเรียนคิดว่าข้อความใดสื่อความหมายชัดเจน นักเรียนคิดว่าเป็นต้นไม้หลายต้น หรือคุณย่าของฉัน หรือพ่อปลูกต้นไม้ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยและจะอธิบายให้ฟังนะคะ ประโยคคือ การนำคำต่างๆมาเรียบเรียงต่อกันให้ได้ใจความว่า ใครทำอะไร เช่น แม่ยิ้ม พี่วาดรูป น้องวิ่ง พ่อปลูกต้นไม้ ส่วนข้อความที่มีคำต่างๆรวมกัน แต่มีใจความที่ยังไม่ชัดเจนว่า ใครทำอะไร เช่น คุณย่าของฉัน เมื่อเราอ่านข้อความนี้เรายังไม่ทราบว่าคุณย่าทำอะไรใช่ไหมคะ หรือหนังสือการ์ตูน มะม่วงน้ำดอกไม้ จัดเป็นกลุ่มคำ ต่อไปตัวอย่างกลุ่มคำ เช่น หนังสือนิทาน หนังสือนิทานเป็นกลุ่มคำเพราะยังไม่มีประธานว่าใครทำอะไรกับหนังสือนิทานนะคะ ตัวอย่างกลุ่มคำอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ ภาพนี้นะคะ นกกางเขนตัวนี้ นกกางเขนตัวนี้พูดออกมาเป็นกลุ่มคำนะคะ ประโยคที่สมบูรณ์จะเป็นประโยคที่มีใครทำอะไรอย่างไรเราอ่านแล้ว เราจะเข้าใจความหมายของประโยคที่สื่อสารออกมานะคะ แต่คำว่านกกางเขนตัวนี้ยังไม่ได้บ่งบอกอะไรนะคะ ตัวอย่างประโยค เช่น นกจิกหนอน เด็กๆวิ่งเล่น ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปชมคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคและการแต่งประโยคนะคะ
ประโยคและการแต่งประโยค เรามาดูความหมายของประโยคกันก่อนนะคะ ประโยคก็คือ การนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น
แมวกินปลาทู แม่ปลูกต้นไม้ ฉันกินข้าวอิ่มแล้ว คุณครูอ่านหนังสือ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน ง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของประโยคนะคะ ส่วนแรกจะเป็นประธาน ส่วนที่สองคือกริยา ส่วนที่สามคือกรรม สุดท้ายคือส่วนขยาย ในส่วนขยายนี้จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะมีแค่ประธานกริยากรรมก็ทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูการสร้างประโยคกันก่อนนะคะ
หนอนกินใบไม้
หนอนกินใบไม้ โครงสร้างของประโยคนี้ประธานก็คือหนอน กริยาคือกิน ส่วนกรรมก็คือใบไม้
น้องเล่นฟุตบอล
น้องเล่นฟุตบอล ประธานในประโยคนี้ก็คือน้อง กริยาคือการเล่น กรรมก็คือฟุตบอล
พี่อ่านหนังสือใต้ต้นไม้
พี่อ่านหนังสือใต้ต้นไม้ ประธานในประโยคนี้ก็คือพี่ กริยาคือการอ่าน กรรมคือหนังสือ ส่วนขยายคือใต้ต้นไม้ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในประโยคนี้เราเพิ่มส่วนขยายขึ้นมาด้วย แต่ถ้าในประโยคไม่มีส่วนขยาย จะมีแค่ประธาน กริยา กรรม ก็ถือว่าประโยคนั้นสมบูรณ์แล้วนะคะ
แม่รีดผ้าในห้อง
แม่รีดผ้าในห้อง ประธานของประโยคนี้ก็คือแม่ กริยาคือรีด กรรมคือผ้า ส่วนขยายคือในห้อง
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกับการเรียนประโยคและการแต่งประโยควันนี้ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะคะ ก่อนไปทำแบบฝึก นักเรียนไปเล่นเกมทายประโยคจากภาพของคุณครูก่อนค่ะ
เกมทายประโยคจากภาพ ชุดที่1สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่คนแคระจะพาเด็กๆคนเก่งมาช่วยพี่คนแคระทายประโยคจากภาพกันนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยข้อ1จากภาพตรงกับประโยคในข้อใดก พ่อกินข้าว ขอ แม่ถือดอกไม้ คอ พี่ถือร่มจับเวลาหมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่1ตอบคอ พี่ถือร่มข้อที่2จากภาพตรงกับประโยคในข้อใดก มานะไปโรงเรียน ขอ น้ำหวานถือตุ๊กตา คอ ปิติกินขนม จับเวลาหมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่2ตอบขอ น้ำหวานถือตุ๊กตา ข้อที่ 3 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ภาพนี้นะจ๊ะเด็กๆ ก ไก่ออกไข่ ขอ ลิงกินกล้วย คอ แพนด้ากินใบไผ่ จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 3 ตอบคอ แพนด้ากินใบไผ่ ข้อที่ 4 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ภาพนี้นะจ๊ะเด็กๆ ก นกร้องเพลง ขอ กบอยู่ในบึง คอ สิงโตมีหางยาว จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 4 ตอบก นกร้องเพลง ข้อที่ 5 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ภาพนี้นะจ๊ะ ก วีระต่อยมวย ขอ แตงโมว่ายน้ำ คอ ทาวีเตะบอล จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 5 ตอบข้อ ทาวีเตะบอล ข้อที่ 6 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใดก พี่ทำกับข้าว ขอ ยายยิ้มแย้ม คอ แม่ไปจ่ายตลาด จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 6 ตอบขอไข่ ยายยิ้มแย้ม ข้อที่ 7 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใดก ปิติและชูใจเกี่ยวข้าว ขอ มานะและมานีไปวัด คอ แม่และพ่อไปตลาด จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 7 ตอบก ปิติและชูใจเกี่ยวข้าว นี่ต้นข้าวนะจ๊ะ อันนี้เคี้ยว ข้อที่ 8 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใดก น้าเลี้ยงกระต่าย ขอ พี่เลี้ยงกระรอก คอ น้องเลี้ยงแพะ จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 8 ตอบคอ น้องเลี้ยงแพะ ข้อที่ 9 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ก มะลิถือลูกโป่ง ข มีนาถือกระเป๋า ค กำไรถือถุงเท้า จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 9 ตอบก มะลิถือลูกโป่ง ข้อที่ 10 จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ก วิชัยไปโรงเรียน ข ปิติทำการบ้าน ค มานะอ่านหนังสือ จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ 10 ค มานะอ่านหนังสือ เก่งมากจ้ะเด็กๆ ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย ตั้งใจตอบกันทุกคนเลย เอาไว้มาช่วยพี่คนแคระตอบคำถามใหม่นะจ๊ะ
ให้นักเรียนนะคะนำเอกสารประกอบการเรียนรู้วิชาภาษาไทยแล้วเปิดหน้า 51 นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพ ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ มีภาคประธาน ภาคแสดง และมีคำเชื่อมของประโยคนะคะ ใช้คำสรรพนามให้ถูกต้อง อย่างภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ นักเรียนจะแต่งประโยคนี้ว่าอย่างไร ใครทำอะไรอย่างไร เด็กๆก็ลองเขียนลงไปนะคะ การทำงานทุกครั้งขอให้นักเรียนทำงานด้วยความตั้งใจและเขียนลายมือให้บรรจงสวยงามนะคะ ทำงานให้สะอาด เรียบร้อย คุณครูมีทั้งหมด 5 ภาพนะคะ นักเรียนก็สังเกตภาพดีๆว่าเขาทำอะไรนะคะ มีเวลาให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแต่งประโยค นักเรียนคงจะมีความรู้ในเรื่องของการเขียนเป็นประโยคง่ายๆได้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ